เรายังอยู่ในหน้าเจ็ดสามอยู่นะครับ
มีคนดิ้งสตาร์ท
อ้าว หยิบสมุดนักเรียนขึ้นมา เห็นไหมครับ ให้นักเรียนมันจะมีคำใต้ภาพใช่ไหมตัวอย่างเห็นไหมครับใต้ภาพหน้าเจ็ดสามเห็นไหมครับ
เห็นเห็นเห็นครับ
ดูตัวอย่างรูปภาพ กีฬาฟุตบอลเห็นไหมครับ
เห็นครับ
อ่าดูตัวอย่างใต้ภาพก่อนนะครับ เห็นยัง เห็นไหมครับรัติดา เห็นไหมคะไอนูน คำคำนี้
เห็น
นะครับคำนี้เนี่ยคำนี้เนี่ยคำนี้นะครับคำนี้เห็นไหมครับ คำนี้เนี่ยคำนี้เนี่ยคำตรงนี้ครับ มันอยู่ใต้ภาพ นะคำนี้นะครับคำนี้เนี่ยคำนี้ มันอยู่ใต้ภาพ ของตัวอย่างตัวอย่างหน้าเจ็ดสามเห็นไหมครับ มันแปลว่าอัลอาบูกุรตัลกอดามีแปลว่าฉันเล่นฟุตบอล ไมดานแปลว่าสนาม คำนี้เห็นไหมครับ เห็นนะ แสดงว่าเขาจะให้เราเขียนประโยค คำนี้ นะครับมาใส่เป็นประโยคคำตอบ โอเคไหมครับ
ไอ้น่าจะ
โอเคไหมเอาละ
ครับ
คราวนี้ คราวนี้ ตัวสีดำๆเนี่ยให้เราลอกตามครูยีเลยครับ ในหนึ่งข้อในหนึ่งข้อจะมีสองคำถาม โอเคไหมครับ ในหนึ่งข้อจะมีสองคำถาม โอเคไหม อ่ะก่อนอื่นอย่าเพิ่งนะครับก่อนอื่นอย่าเพิ่งนะครับ ในหน้าเจ็ดสามด้านล่างมันมีกี่ภาพครับ อัตฮา กี่ภาพครับอัตฮา
ครับ อะไรนะครับ
หน้าเจ็ดสามมีภาพกี่ภาพครับด้านล่างครับ
สองครับ
สองครับ
อ่าสองภาพ สังเกตใต้ภาพมันมีคำภาษาอาหรับใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าใช่นะ ในข้อที่หนึ่งเขาเขียนคำว่าอัลอาบูโคตรตันซันละแปลว่าฉันเล่นบาส
จากหัว
และคำว่าอัลมัลอับแปลว่าสนาม โอเคไหมครับ นั่นก็หมายความว่าให้เราเขียนคำนั้น มาตรงนี้ เห็นไหมครับเหมือนตัวอย่างเห็นไหมครับเหมือนตัวอย่างเลย โอเคนะเสร็จแล้วให้เขียนคำถามถามว่าไอนาตัสฮาบุ ไอนาตัสฮาบุ นะครับคำนี้เป็นคำถามสุอัตแปลว่าคำถาม ยาวาแปลว่าคำตอบนะครับไอนาตัสฮาบุตอบว่าอะไร อัสฮาบุอิลาอัลไมดานี
นะนี่
ก็ถามเราว่าคุณไปที่ไหนคุณไปที่ไหนคุณจะไปไหน ฉันจะไปไหนฉันจะไปสนามโอเคไหมครับ
สนาม
ลีไอยี่แปลว่าลีมาซาลีไอยี่แปลว่าเพราะอะไร ท่านจึงไป เพราะอะไรท่านจึงไปตรงนี้ตอบว่าฉันไปเพื่อจะทำเล่นอะไรครับเล่นกีฬา ฟุตบอล นะครับคราวนี้เอาง่ายๆตามตามนักเรียนพวกเราเลยนะครับเอาง่ายๆเลย
มันงง
ตัวสีดำ ตัวสีดำเนี่ยให้ลอกตามครูยีเลยโอเคไหมครับ
ครับ
โอเคไหมครับ
วีครับ ให้เขียนกี่ข้อล่ะคะ
อ่า ส่วนตัวสีแดง ตัวสีแดงให้เอาคำที่เราเขียนตัวตัวอย่างนี้เนี่ยมาตอบ โอเคนะ
ตามครูเลยใช่ไหมครับ
ครับผมตามผมเลย อ่ามาดูต่อไงครับ
ครูครูให้ทำแค่นี้เหรอครู
ไม่ไม่ใช่ทำนี้นะครับทำนี้นี่คือตัวอย่างครับอันดาฮา นี่คือตัวอย่างคราวนี้มันมีสี่ข้อ
เข้าใจ แล้ว
มันมีสี่ข้อ
มั้ง
มันมีหน้าเจ็ดสิบสาม กับเจ็ดสิบสี่เห็นไหมครับใต้ภาพ มันมีสี่ภาพครับเห็นไหมครับสี่ภาพ
แต่ครูบอกว่าให้ทำแค่สองภาพ
สามสองภาพ แล้วก็เจ็ดสิบสองภาพเห็นไหมครับ เห็นยัง
ให้
มันมี
ครับ
เขียนให้
ข้อสี่ภาพเห็นไหมครับ
เห็นแล้ว
ครับ
ค่ะให้ทำหน้าเจ็ดสิบสี่ด้วยเหรอคะ
ครับ
ใช่ครับผมสองข้อไงสองภาพไง คราวนี้ มีสี่ข้อให้นักเรียนเลือกทำแค่สองข้อ อยากไหมอย่างนี้
ครูขาเลือกอะไรก็ได้ภายในสี่ข้อใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจะให้เลือกไง
ครูคะตัวอย่างต้องเขียน
มีสี่ภาพสี่ข้อ
ตัวอย่างนะคะ
โอเคผมเข้าใจแล้ว
โอเค
มั้งนะ
ตัวอย่างต้องเขียนไหม
ใครใครคิดว่าเข้าใจแล้วทำเลยครับ เสร็จใน
ค่ะตัวอย่างต้องเขียนไหมคะ
ครูครับผมเอากีฬาที่ผมชอบนะครู
ตัวอย่างต้องเขียนนะคะ
ใครเปิดไมค์โยมปิดหน่อย
อะไรนะ
ตัวอย่างต้องเขียนไหมคะ
คำสั่งนี่ครับผมนี่ไงคำสั่งครับ
ตัวอย่างค่ะตัวอย่าง
ตัวอย่างค่ะครู
ตัวอย่างมันต้องเขียนจ้ะ หรือเราจะเขียนก็ได้ไม่ว่ากันครับตัวอย่างครับ อ่านี่คือตัวอย่างนะครับตัวอย่าง
ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอของคุณนี่คือต้องเขียนเขียนก็ได้หรือไม่เขียนก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับตัวนี้ นะครับ แต่เวลาเขียนเนี่ย ให้นักเรียนลอกตัวครูยีเลยครับลอกตัวไหนอ่ะสีดำๆนี่ครับลอกตามเลยครับ เนอะ
เพราะ
ตัวสีดำลอกตามเลย โอเคไหมครับส่วนสีแดง
ครูครับเขียนเรียงลงมาเลยใช่ไหมครับ
ฮาลาเชอร์
ว่าไงฟวัต
เขียนเรียงลงมาเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทำด้านหน้าด้านหลังครับ
แบบฝึกหัดทำด้านหน้าสีกันบางอันดาฮาคำศัพท์ทำด้านหลังครับ
ครับ
โอเค
ครับ
ทำเลยครับ มีสี่ภาพสี่ข้อแต่ให้ทำเพียงแค่สองข้อพอ ข้อไหนไม่ต้องถามนะครับ นักเรียนเลือกทำเองเลยครับ โอเคไหมอันโนต ได้นะ
ครูตีตารางแบบครูเลยเหรอ
ถ้าทำได้ก็ดีครับ
ที่ด้วยไหมคะ
อันนี้คำถามนะครับนี่คำถามนะครับ นี่คำตอบ เริ่มลงมือเลยครับ ลงมือเลย
ครูครับผมเข้ามาครับ
โอเค
เปิดไปหน้าเจ็ดสิบสามครับ แล้วก็ นำตัวสีดำมาเขียนตัวสีแดงเป็นคำตอบครับ
เล่มแดงเข้มเล่มแดงอ่อนครับ
แดงเข้มครับสัปดาห์นี้เราเรียนแดงเข้ม เดี๋ยว ออนไซต์นะครับวันจันทร์นี้ จะเป็นการสอบกลางภาค นะครับ
ครูตัวอย่างต้องเขียนไหมครับ
ตัวอย่างบอกตะกี้นี้เองว่า นักเรียนจะเขียนก็ได้
เขียนก็ได้ไม่เขียนก็ดี
เขียนไม่เขียนก็ได
หรือไม่เขียน้ก็ได
ครูผ้มไม่เขียนนะ
คำตอบนะครับ นะ
ผมอยากซ้อมบอลนะครู
ให้นักเรียนเขียนตามครูยีเลยนะครับตัวสีดำเนี่ย ทุกข้อเลยนะครับ ทุกข้อเลยสองข้อเนี่ยให้นักเรียนเขียนตามครูยีเลยครับสีดำส่วนสีแดงให้เอาคำตอบจากใต้ภาพที่เราเลือกมาครับ
คุยีค่ะ คุยีค่ะ
ครับ
พิมมาดาเขาไม่เข้าใจ
ใครนะ
พิมมาดาเย็นใจเขาไม่เข้าใจ
ไอพิมพ์พิมพ์จ๋าพิมพ์เข้าใจไหมครับพิมพ์ พิมพ์ เข้าใจไหมคะ
เขาทักแชทมาหาหนูว่าเขาไม่เข้าใจ
อ้าว พิมพ์คุยกับครูยีครับ ฮัลโหลพิมพ์อยู่ไหม
อยู่ค่ะ
อ่าพิมพ์พิมพ์ดูนะครับพิมพ์นะพิมพ์ดูตัวอย่างก่อนนะครับ ให้พิมพ์พาดาสังเกตคำใต้ภาพเห็นไหมครับใต้ภาพ พิมพ์
เห็นค่ะเห็น
เห็นใช่ไหมครับ
เห็นค่ะ
จากใต้ภาพเนี่ย
ครับตัวอย่างผมไม่เขียนนะครับ
ใต้ภาพ เนี่ย เห็นไหมครับตัวภาพเห็นไหมครับมันจะมีคำสองคำถูกไหม มีคำที่หนึ่งคำที่สองถูกไหมครับ
ค่ะ ถูกค่ะ
เห็นไหมคำที่หนึ่งคำที่สองใต้ภาพเห็นไหมครับ
เห็นค่ะ
โอเคแต่ละข้อมันจะมีคำสองอันใช่ไหมครับ แต่ละข้อมันจะมีสองสองประโยคถูกไหม ใต้ภาพเห็นไหมครับคราวนี้ในวันนี้เราจะใช้คำถามถามว่าไอนาตัสฮาบู
ค่ะ
แปลว่าท่านไปที่ไหนไอนาตัสฮาบูแปลว่าท่านไปที่ไหนใช่ไหมครับ ให้เขียนตามครูยีเลยตรงนี้ โอเคไหมครับ
โอเคค่ะครู
ในหนึ่งข้อมันจะมีสองในหนึ่งข้อใหญ่จะมีสองคำถาม โอเคนะคำถามแรกถามว่าไอนาตัสฮาบู ท่านจะไปที่ไหน ตอบ ให้เขียนคำว่าอัสฮาบูอีลาอัสฮาบูอีลาคำนี้เห็นไหมครับอัสฮาบูอีลาเสร็จแล้ว นำคำสีแดงด้านบน นำคำสีแดง ที่อยู่ใต้ภาพมาตอบ ตอบว่าฉันไปสนาม โอเคไหมครับ พิมมาดาได้ยินไหม
โอเคค่ะ ได้ยินค่ะครูครูทำลงสมุดด้านหน้าด้านหลังนะครู
อ้าว เนี่ยเราบอกตั้งแต่แต่ต้นเทอมแล้วว่าแบบฝึกหัดทำด้านหน้าส่วนคำศัพท์ทำด้านหลัง
โอเคค่ะ
โอเคไหม
ครับผมเพิ่งมาครับให้ทำอะไรครับ
อ่าต่อไป ต่อไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยตรงนี้ เป็นคำถามของข้อ เป็นคำถามข้อที่สอง แสดงว่าในหนึ่งภาพในหนึ่งภาพในหนึ่งข้อ มันจะมีสองคำถาม เข้าใจไหมครับ อ่า คำถามนี้เป็นคำถาม ข้อที่สองนะครับเขาถามว่าลีไอชัยอินตัสฮาบูลีไอยี่ชัยอินแปลว่าเพราะอะไรท่านจึงไป ลีไอชัยตัสฮาบูตอบว่าอะไร ลีอัลอาบูให้เอาคำตอบจากข้างล่าง นะครับ ลีอันอาบูกุตตัลกอดามีเพราะฉันจะไปเล่นฟุตบอล เห็นยัง เห็นไหมครับ โอเคนะ
ครูไม่เข้าใจอันข้างล่างเนี่ยครูคำตอบสีแดงข้างล่างที่ครูกำลังสอนผมยังไม่เข้าใจเลย
อะไรนะหมายเสียตาหาผมคุยฟังไม่ออกฟังไม่ได้ยินเลย
ผมไม่เข้าใจอันที่ครูกำลังสอนอันสีแดงๆอันเนี้ยครูคำตอบสีแดงๆอันเนี้ยผมไม่เข้าใจ
สีแดงแดงอันตหา
นั่นแหละใช่อันนั้นแหละ
สีแดงแดงนี้นะครับ เราเอามาจากคำใต้ภาพ สีแดงแดงเราเอามาจากใต้ภาพครับเห็นไหมสีแดงแดงใต้ภาพเห็นไหมครับ
ครับ
โอเคไหม ใต้ภาพใต้ภาพแต่ละข้อมันจะมีสองคำถูกไหม อัตหาใช่ไม่ใช่
ใช่ครับ
อ่า นั่นแหละคำตอบครับ ใต้ภาพ
โอเค
ใต้ภาพมันเป็นคำตอบถูกไหม มันให้คำมากี่คำครับบางอัตหา
สองคำครับ
อ่าสองคำโอเคคราวนี้แสดงว่าแสดงว่าในหนึ่งภาพมันจะมีสองคำถาม โอเคไหม สองคำถาม คำถามถามแรก นะครับ คำถาม
ครูคะ
คำถามถามว่าข้อหนึ่ง เขาถามว่าไอนาตัสฮาบู ท่านไปที่ไหน ตรงนี้สีดำๆ เส้นสีดำให้อัดฮาหรือทุกคนเขียนตามครูยีเลยครับ ยักไหมอย่างนี้ แสดงว่าคำถามเนี่ยให้เขียนตามครูยีเลยได้ไหมครับ ฮัลโหล
ได้ค่ะ
อัดดาชัยหมัดอยู่ไหมเนี่ย
อยู่ครับ
อ่า ตัวสีดำๆเนี่ยอัดดาฮาก็ลอกตามครูยีเลยโอเคไหมครับ
ครับ
โอเคนะส่วนนี้ตัวสีแดงๆบางอัดดาฮาก็เอาคำตอบ จากใต้ภาพมาใส่โอเคไหมครับ
ครับ
อ่า โอเคนะใต้ภาพเนี่ยมันให้คำสีแดงมาสลับกัน ใต้ภาพมันให้คำตอบสีแดงมาสลับกันทุกข้อเลย คำแรกของใต้ภาพ
เสร็จแล้วค่ะ
เป็น ข้อที่สอง โอเคไหมครับ
เข้าใจแล้วครับครูเข้าใจแล้วครับ
อ่า คำที่สองใต้ภาพเป็นคำตอบของข้อที่หนึ่ง
หนึ่ง
โอเคไหม
ครับ
โอเคคราวนี้มีสี่ข้อ ให้เราเลือกทำเพียงแค่ สองข้อ
ที่ผมไม่เข้าใจเพราะว่าสมองผมมันรวน สมองผมมัน error ไปแล้วครู
ครูผมทำสามนะครับ เพราะว่าผมทำตัวอย่างไปอันหนึ่งครับ
ตัวอย่างต้องทำครับ
ก็ครูทำไปแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
โอ้ท่าเท่
เดี๋ยวให้เวลาอีกประมาณห้านาที เสร็จแล้วเราจะมาทวนเรื่องเกี่ยวกับสอบกลางภาคครับ
กูผมอยากซ้อมบอลน่ะ
ครูยีไม่ใช่โค้ชมาโน่เพกกิ้งครับ
เขาคือใครอะครู
ไม่รู้เหมือนกัน
โค้ชทีมชาติไทยเหรอครู
เออใช่มั้ง ตอนนี้ทำก่อนครับสองข้อ ให้อีกห้านาทีนะครับให้อีกห้านาที
เราจะทำตามสัญญา
หลังจากนั้นเราจะทำการทวนข้อสอบกัน
ครูคะต้องส่งไหม
เพราะ เพราะเวลาอีกไม่นาน
ส่งจ้า
แล้วแผ่นดินที่งดงาม
ปิดไหม
จะปิดไมค์
ร้องอยู่นั่นแหละ
ใช้หมัดเดี๋ยวไม่เสร็จใช้หมัด
ต้องส่งทางแชทใช่ไหมคะครู
จ้ะใช่ครับ ใครเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาทวนข้อสอบกันครับครับผม สิบโมง สิบโมงสิบห้านาที ทำการทวนข้อสอบกันครับ ตอริกส่งมาแล้วครับตอริกนะครับ ตอริกเสร็จแล้วเหรอ หมดตอริกเสร็จยังครับ อ่าตอริกเสร็จแล้วหนึ่งคนนะครับส่งมาแล้ว ตอริกยังยังออกไปไหนนะครับอยู่ก่อนนะหมดตอริก
ครับ
เพื่อทำการทวนข้อสอบกันก่อนนะครับ หนึ่งคนนะครับส่งมาแล้วนะฮะ อีกสามนาทีนะจ๊ะ อ่าส่งมาแล้วนะครับ เด็กหญิงกัญญพัฒน์บุรินักนารากรนะครับ ส่งมาแล้ว เวลามันขึ้นให้เราอัปเดต เดี๋ยวถ้าเวลาหมดก่อนเนี่ย คุณจะตั้งตั้งเวลาซูมใหม่ได้ไหมครับ เพื่อทำการตอบครับได้ไหมครับ
ได้ ได้ค่ะ
ได้นะ
ครูถ้าเกิดว่าครูเรียนวิชานี้เสร็จมันเป็นคาบพักเป็นนี่ได้นะครู
เวลาขึ้นมาแล้ว
ครูเปิดห้องอีกทีหนึ่งก็คาบคาบต่อไปมันเป็นคาบพักครูเปิดห้องอีกทีก็ได้นะ
ฮะ อ๋อโอเคครับ เพราะว่าเดี๋ยวทวนนิดนึง อีกหนึ่งนาที ใครไม่เสร็จทำส่งภายในวันนี้ก็ได้ครับโอเคนะ อ่ะ ดูตรงนี้ก่อน เดี๋ยวขอลบตรงนี้ออกก่อน
ยังไม่เสร็จเลย
เดี๋ยวเราค่อยทำค่อยทำใหม่ครับ มาดูตรงนี้ก่อนครับ ดูซิ เฟียรุนคืออะไรครับเฟียอรุณ เฟียรุนคืออะไรครับบอกได้ไหม นิสรีนบอกได้ไหมครับ นึกสิ ทุกครั้งเวลาที่คุยเขาสอนจะถามเสมอว่าเฟียรุนคืออะไร เอา เงียบกันเลย เฟียรุนคืออะไรครับกลิ่นมะลิรู้ไหมครับ
คำสรรพนาม
สรรพนามค่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ ในภาษาอาหรับประกอบไปด้วยกันสามอย่างประธานกิริยาและก็กรรม
ประโยคค่ะ
นะ
คำนาม
คำนามยังไม่ใช่ครับ
คำสรรพนาม
กัญญาพัฒน์ว่าไงครับกัญญาพัฒน์
ครูคะอันนี้คือข้อสอบที่ครูจะออกเหรอคะ
การว่าไงครับกัญญาพัฒน์ยกมือว่าไงครับ
ประโยคค่ะ
ไม่ใช่เฟียลุนคือ คือ การกระทำการกระทำเราเรียกว่าอะไรครับการกระทำครับ เฟียลุนคือการกระทำและการกระทำคืออะไรครับ
กริยาค่ะ กริยาค่ะ
ฮะ กิริยาใช่เก่งมากครับประโยคประกอบด้วยประธานกิริยาและก็กรรม ดังนั้นเฟียลุนเนี่ยมันคือกิริยาโอเคนะ ข้อสอง ดอมีดนะครับดอมีด ดอมีดคือ
สรรพนามครับ
นาม
นาม
โอเค คือสรรพนามคราวนี้ ตรงนี้ครับ ลบก่อน เฟียลุนคือกิริยาถูกไหม มาดีไปว่าอดีตที่บอกว่าเฟียสามตัวถูกไหมครับจำได้ไหมครับสามตัว คราวนี้ในเฟียรุ่นมูดอและ ในเฟียรุ่นมูดอและนะครับ มันจะมี จะมันจะมีตัวมันสี่ตัว เฟียรุนแปลว่ากิริยามูดอและแปลว่าปัจจุบันหรืออนาคต โอเคไหมครับปัจจุบันหรืออนาคตซึ่ง ตัวอย่างเช่นคำว่าดอรอบ้าเนี่ยแปลว่าตี เนี่ย เนี่ยคำเดิมดอรอบาเป็นคำเดิมดอรอบ้าแปลว่าตีเป็นเฟียอดีต คราวนี้หากเราจะทำเป็นเฟียรุ่นมูดอและ ให้เราเพิ่ม ให้เราเพิ่ม ซึ่งตัวเพิ่มนี่แหละครับมันคือคำตอบในข้อที่สาม โอเคนะ เฟียรุ่นมูดอและมันจะมีพวกพ้องด้วยกันสามเอ้ยโทษทีสี่ตัว ตัวแรกในตัวคำว่าอาลีฟ แปลว่าฉัน อาลีฟแปลว่าฉัน ตาแปลว่าคุณ ตาแปลว่าคุณท่าน โอเคไหมครับ นูน แปลว่าเรา นูนแปลว่าเรา ยาแปลว่าเขา คำสี่คำนี้มันจะมาข้างหน้าเฟีย เฟียจากเฟียอดีตจะกลายเป็นอนาคต เช่นคำว่าดอรบ้าแปลว่าตีถูกไหมครับ เราจะบอกว่าฉันตี ให้เติมคำว่าอะไร คำว่าอะไรครับ คำว่าอาลิฟลงไป เนี่ยคำว่าอย่างนี้แปลว่าฉันจะตี ฉันจะ ตี ยังแปลว่าฉันจะ ตี คราวนี้ถ้าจะบอกว่าตาถ้าบอกว่าท่านตีล่ะ ก็เอาตาใส่ไปตาใส่ แปลว่าท่านจะตี ถ้าบอกว่าเราตีล่ะ นูนใส่ลงไป เราจะตี ถ้าบอกว่าเขาตีล่ะ ใส่ยาลงไป แปลว่าเขาจะตีดังนั้นสี่ตัวนี้ มันคือคำที่จะมาบอกว่าเป็นเฟียรุ่นมูดอและ โอเคนะครับ ทวนใหม่นะหนึ่งมีคำว่าอาลีฟ มีคำว่าตามีคำว่านูนและมีคำว่ายา สี่ตัวนี้ มันคือคำที่จะบ่งบอกว่าเป็นเฟียรุ่นมูดอและ โอเคนะครับ อ่า คราวนี้มาดูตรงนี้ต่อ อ่าไปไหนแล้ว อ่า จากข้อที่สาม อักษรเฟียสลงตัวแรกมีกี่ตัวครับตะกี้นี้
สี่ตัว
สี่ตัวมีตัวอะไรบ้างครับ
อลิฟตานูนยาค่ะ
อ่าอาลิฟตานูนยาหรืออาลิฟตาอ่าหรือว่าอ่าอาลิฟยานูนตาได้หมดเลยครับ ก็คือมีสี่ตัวนั่นเองสี่ตัวนะ ต่อไป ขั้นตอนแรกของการทำเฟีย ถ้าเป็นเฟียรุ่นมาดีขั้นตอนแรกบอกเสมอว่า ก่อน จะทำการเป็นเฟียรุ่นมาดีหรือมูดอและให้กลับไปล่าง กลับไปไหนครับ
ร่างเดิม
อ่า
ร่างเดิม
ขั้นตอนแรกของมันคือกลับไปร่างเดิม โอเคมาจะมาจะไหมนะขั้นตอนแรกของการทำเฟีย จะเป็นเฟียรุ่นมาดีผู้ชายผู้หญิง พวกเขาพวกหลอนพวกอีกคนก็ตามแต่ให้กลับไปร่างเดิมซึ่งร่างเดิมของเฟียสมีกี่ตัวครับตะกี้นี้
สามตัว
สามตัวโอเคผ่าน อ้าว เราได้เรียนไปแล้วเรื่องคำว่าอันมักตะบะแปลว่าห้องสมุด โอเคไหมครับ มีเด็กคนหนึ่งเขาอ่านหนังสือในห้องสมุด เด็กคนนั้นอ่านหนังสือเรื่องอะไรครับ
นกหัวขวานค่ะ
เฮ้ยตอบภาษาอังกฤษ ถ้าตอบเป็นภาษาไทยคือไม่ให้คะแนนนะครับตอบเป็นภาษาอาหรับนะ โอเคนะครับ แสดงว่าต้องกลับไปดูใน หนังสือเรียนซิว่าเด็กคนนั้นเขาอ่านอะไร โอเคไหมครับ ตะกี้มีคนตอบว่าหัวขวานถูกไหม
อัลฮุดฮุด
อ่าหัวขวานแต่ให้เขียนเป็นภาษาอาหรับคำว่าหัวขวานแปลว่าอะไรโอเคนะ
อัลฮุด
ต่อไป ข้อที่หก ฮั่นเนี่ยคำนี้ฮั่น ฮั่น ฮั่นแปลว่าฮั่นครับใช่ไม่ใช่ใช่ไหมครับ ฮั่นแปลว่าใช่ไม่ใช่ถูกไหม ซึ่งครูยีเขียนคำแปลไปแล้วเห็นไหมครับ ฮั่นฟีมักตะบะฟวาอิดกะซีรอ ห้องสมุดมีประโยชน์มากใช่ไหม ตอบว่าอะไรครับ นาอามหรือลา
นะอามค่ะ
นาอามตอบคำว่านาอามแล้วก็ให้คงรูปประโยค อะไรเอ่ย
เดิม
คงรูปประโยคเดิมแต่อย่าเขียนฮั่นลงไปในคำตอบโอเคไหม
เดิมค่ะ
แสดงว่าถ้ามีประโยคอย่างนี้ปุ๊บตอบคำว่าอะไรตอบตอบว่าอะไรครับ ตอบว่าอะไรเอ่ยตอบว่านา
นาอาม
นาอามแล้วก็ให้คงรูปประโยค เดิม
เดิม
อย่าเขียนฮั่นลงไป ตกลงไหม โอเคนะ ต่อไปข้อที่ ข้อที่เท่าไหร่ละ ที่เจ็ด ห้องสมุดเพิ่มพูนความรู้ใช่หรือไม่ใช่ใช่ไหมครับ
นะอาม
หากตอบว่าใช่
นาอาม
ให้เขียนคำว่าอะไรครับนาอามหรือลา
นาอาม
นะอาม
ตอบเขียนว่าตอบว่านา อาม แล้วก็ให้คงรูปประโยค
นี่คือข้อสอบใช่ไหมครับ